เคยไหมครับ เวลาที่เราคิดไม่ออก หาทางออกไม่ได้ สับสนกับชีวิตไปหมด ยิ่งคิดยิ่งปวดหัว ยิ่งหาคำตอบใจก็ยิ่งวุ่นวาย แต่เคยสังเกตไหมว่า บางครั้งแค่เรานั่งเงียบๆ ไม่คิดอะไรเลย ใจกลับนิ่งขึ้น และคำตอบบางอย่างกลับลอยขึ้นมาเอง โดยที่เราไม่ต้องพยายาม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะแท้จริงแล้ว เมื่อใจสงบปัญญาจะเกิดขึ้นเอง วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมานั่งฟังกันช้าๆ ลึกๆ กับเรื่องราวธรรมะที่อาจเปลี่ยนวิธีคิดของเราไปตลอดชีวิต ใจสงบเมื่อไหร่ ปัญญาจะเกิดเมื่อนั้น ในโลกทุกวันนี้ คนส่วนใหญ่มักจะพยายามวิ่งหาคำตอบจากภายนอก พยายามหาความรู้จากตำรา หาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หรือแม้กระทั่งเสาะหาอาจารย์ดีๆ เพื่อหวังว่าจะได้ปัญญา ได้คำตอบของชีวิตแต่ในความเป็นจริง คำตอบบางคำตอบไม่ได้อยู่ที่การหามากขึ้น แต่อยู่ที่การนิ่งลง ฟังเสียงภายในให้ชัดเจนขึ้น ใจสงบในทางธรรมไม่ได้หมายถึงแค่การนั่งนิ่งๆ เฉยๆ ไม่ได้หมายถึงการไม่มีเรื่องวุ่นวายเลยในชีวิตแต่หมายถึงภาวะของใจ ที่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่หลงไปกับอารมณ์ ไม่สับสนกับความคิดมากมายที่ตีกันอยู่ข้างใน ใจที่สงบคือใจที่วางเฉยต่อสิ่งยั่วยุจากภายนอก และไม่ไหลไปตามแรงปรุงแต่งภายใน ทำไมต้องสงบก่อนจึงจะเกิดปัญญา ลองสังเกตตัวเองในเวลาที่โกรธ หรือเวลาที่วิตกกังวลมากๆ หรือแม้กระทั่งเวลาที่เรามีความสุขสุดๆ จนควบคุมไม่อยู่จะเห็นว่าในช่วงเวลาแบบนั้น เราคิดไม่ออก เราไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้ชัดเจนเลยเหมือนสติถูกปิด ความคิดถูกรบกวน จิตตกไปอยู่กับอารมณ์นั่นเพราะใจยังไม่นิ่งพอ เปรียบได้กับน้ำในแก้ว ถ้ามีตะกอนและเราคนมันอยู่ตลอดเวลา เราจะไม่มีวันเห็นก้นแก้วเลยแต่ถ้าเราวางแก้วไว้นิ่งๆ รอสักพักให้ตะกอนตกลงก้นแก้ว น้ำจะใส แล้วเราจะเห็นทุกอย่างที่อยู่ข้างในได้ชัดเจน ปัญญาก็เหมือนแสงที่ฉายผ่านน้ำใส ถ้าใจไม่สงบ แสงนี้จะหักเหบิดเบี้ยว มองไม่เห็นความจริงแต่เมื่อใจสงบ แสงปัญญาจะฉายผ่านชัดเจน มองเห็นเหตุและผลอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องฝืน ไม่ต้องคิดมาก ในพุทธศาสนา ปัญญาไม่ใช่แค่ความรู้ แต่คือ ความรู้แจ้ง ความเห็นที่ถูกต้องต่อธรรมชาติของชีวิต เห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเป็นธรรมดา ซึ่งการจะเห็นเช่นนี้ได้ ต้องมีใจที่นิ่ง มั่นคง และสงบพอจะรับรู้ความจริงโดยไม่เอาอารมณ์ไปแทรก ดังนั้น การฝึกใจให้สงบจึงสำคัญยิ่งกว่าแค่การเรียนรู้ภายนอกการทำสมาธิ การฝึกสติ การปล่อยวาง ล้วนเป็นหนทางที่จะพาใจเข้าสู่ความสงบ และเมื่อความสงบเกิดขึ้น เราจะรู้ทันทีว่าปัญญาไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย มันอยู่ในใจนี้แหละ แค่รอให้เราเงียบพอจะได้ยินมันพูด ตัวอย่างจากชีวิตจริง สมมติว่ามีคนหนึ่งกำลังมีปัญหาครอบครัว ทะเลาะกับคนรัก ใจเต็มไปด้วยความโกรธ ความผิดหวัง และคำพูดมากมายที่อยากจะพูดออกไปเพื่อเอาชนะอีกฝ่ายถ้าเขาปล่อยให้ใจที่กำลังเดือด ตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเช่นตะโกนด่ากลับหรือเดินออกไปเลย มันอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง เกิดคำพูดที่ทำร้ายกันไปตลอดชีวิต แต่ถ้าเขายอมเงียบ หยุด หายใจลึกๆ รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง ใจที่เคยฟุ้งซ่าน เริ่มสงบลง เขาอาจเริ่มมองเห็นอีกด้านว่า คนรักของเราก็ทุกข์เหมือนกัน เขาอาจพูดเพราะเจ็บไม่ใช่เพราะเกลียดเมื่อนั้น ความเข้าใจจะเกิด การให้อภัยจะเกิด และคำตอบที่ดีที่สุดว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้าก็จะปรากฏออกมาเองอย่างอ่อนโยน อีกตัวอย่างหนึ่ง คือเวลาเราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิตเช่นการเปลี่ยนงาน การลงทุน หรือการแต่งงาน ถ้าเราตัดสินใจตอนใจเราว้าวุ่น รีบร้อน หรือถูกกดดันด้วยอารมณ์ มีโอกาสพลาดสูงแต่ถ้าเราถอยออกมา ทำใจให้สงบก่อน แล้วค่อยฟังเสียงภายในเสียงของปัญญาจะดังขึ้นชัดเจน แนวทางฝึกปฏิบัติให้ใจสงบ 1. หายใจรู้สึกตัว เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดคือการหายใจ ทุกครั้งที่รู้สึกฟุ้งซ่าน จับความรู้สึกกลับมาที่ลมหายใจเข้าออกหายใจลึกๆแล้วรับรู้ว่า เรากำลังหายใจ ทำแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยให้ใจเริ่มนิ่งลงโดยธรรมชาติ 2. รู้เท่าทันความคิด ไม่ต้องไปห้ามความคิด แต่ให้เฝ้าดูมันเหมือนคนดูรถบนถนนแค่รู้ว่าตอนนี้กำลังโกรธ ตอนนี้กำลังเศร้า ตอนนี้กำลังคิดฟุ้งความรู้ตัวนี้จะช่วยให้เราไม่หลงเข้าไปในอารมณ์ 3. เว้นวรรคก่อนตัดสินใจ อย่าตอบกลับใครทันที อย่าตัดสินใจทันทีตอนที่ยังมีอารมณ์การเว้นวรรคเช่นนิ่ง 3 วินาที หรือถอยไปนั่งเงียบๆสัก 5 นาที คือการให้โอกาสใจสงบ เพื่อให้ปัญญาได้ทำงาน 4. ทำสมาธิเป็นประจำ แม้วันละ 5-10 นาที ก็เป็นการฝึกให้ใจหยุดนิ่ง หยุดปรุงแต่งเมื่อทำบ่อยเข้า ใจจะมีพลัง ไม่หวั่นไหวง่าย และมีสติรู้ตัวมากขึ้นในชีวิตประจำวัน 5. ใกล้ชิดธรรมะ ฟังธรรมะ อ่านหนังสือดีๆ หรือแวดล้อมด้วยคนที่ฝึกจิตสิ่งเหล่านี้เป็นเหมือนอาหารใจ ช่วยเสริมพลังให้ใจเราเย็นลง เข้าใจชีวิตมากขึ้น ในทางพุทธศาสนา ปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความรู้รอบตัว แต่คือญาณหยั่งรู้ความจริงของชีวิต เห็นตามความเป็นจริงว่าสรรพสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และไม่มีตัวตนการจะเข้าถึงญาณนี้ได้ต้องผ่านการเจริญสติ ฝึกสมาธิ และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นลงจากใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า เมื่อจิตตั้งมั่นดีแล้ว ย่อมเห็นตามความเป็นจริง ซึ่งหมายความว่าจิตที่สงบ เปรียบเสมือนกระจกใส ย่อมสะท้อนสัจธรรมได้อย่างชัดเจน แต่จิตที่ฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยความอยากความกลัวความโลภความโกรธ ย่อมมัวหมอง มองอะไรก็ไม่ชัด ตัดสินผิด เข้าใจผิด และหลงทาง หลวงปู่ชาสุภัทโทเคยกล่าวไว้ว่า ให้ปล่อยให้วางบ้าง ใจจะได้เบา เบาแล้วมันจะนิ่ง พอนิ่งแล้วมันจะเห็น สั้นๆง่ายๆ แต่ลึกมากท่านไม่ได้บอกให้เราไปคิดหาทางออก แต่ให้เราวางลงก่อน แล้วเมื่อใจนิ่ง ปัญญาจะเกิดเอง และปัญญาที่เกิดจากใจสงบนี้ ไม่ได้แค่ให้คำตอบ แต่ยังให้ทางออกที่ถูกต้อง ที่ประณีต และไม่สร้างเวรกรรมใหม่ เพราะมันเป็นปัญญาที่ไม่มีอัตตาเจือปน ไม่มีตัวตนเข้าไปบิดเบือน ใจที่สงบยังมีพลังพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือ สามารถรับมือกับความทุกข์ได้อย่างมีสติ เมื่อความทุกข์มาไม่ว่าจะจากความพลัดพราก ความผิดหวัง หรือความตายใจที่ไม่เคยฝึกให้สงบ มักจะสั่นไหว ตื่นตระหนก ปรุงแต่งจนกลายเป็นทุกข์ซ้อนทุกข์ แต่ใจที่สงบจะมองเห็นความทุกข์เป็นเพียงแขกที่มาเยี่ยม ไม่ใช่เจ้าของบ้านมันมาแล้วมันก็ไปเราแค่รู้ ไม่ต้องไปผลักไส ไม่ต้องไปดึงไว้ ดังนั้น ในโลกที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยเสียงรบกวนและความเร่งรีบ การที่เราจะได้ยินเสียงของปัญญา ไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของใจที่เราต้องฝึกให้สงบ เมื่อใจสงบ เราจะเห็นชัด ว่าปัญหาบางอย่างไม่ต้องแก้ แค่ต้องเข้าใจ ว่าความทุกข์บางอย่างไม่ต้องหนี แค่ต้องมองมันให้ตรง และว่าคำตอบที่เราตามหาทั้งชีวิต แท้จริงมันไม่เคยไปไหน มันอยู่ในใจเรานี่เอง เพียงแค่เราหยุดพอที่จะฟังมัน จำไว้นะ สติคือประตู สมาธิคือทางเดิน และปัญญาคือแสงสว่าง แค่ฝึกใจให้สงบ วันหนึ่งชีวิตทั้งชีวิตจะเปลี่ยนไป ดังนั้น ชีวิตที่มีใจสงบคือชีวิตที่ไม่ใช้อารมณ์เป็นตัวนำทาง แต่ใช้สติและปัญญา